เอา คลิปนี้มาเบิ่ง ของเฮามันตอกซั่ง ตอกยั่งมันสั้น ตอกซั่งมันสั้นก็เลยม้วนบ่ถึงพี่น้อง ม้วนบ่ถึงก็เลยขอบเอา ก็เลยขอบ ขอบก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะ เหลาหวายสามเส้น เหลาหวายสามเส้นใส่นี่ เพื่อมอบปากมัน มันบ่ถึงก็ขอบเอา <laughs> ขอบก็ขอบธรรมดานี่แหละพี่น้อง ใส่ด้ายไนลอนนี่แหละ ขอบก็เลย หัดเข้าซื่อๆ นี่แหละ เริ่มแรกก็มัด มัดคือกันกับอันนั้นนี่แหละ มัดคือกันกับเฮาอันม้วนนี่แหละ เชือกส้นเชือกก็ได้ มัดคือกันกับเฮาตอนเฮาสิม้วนนี่แหละ <coughs> สิละ หวายนี้มอบปากมัน ใส่สามเส้น มันคล้องจั่งใดก็ว่า หลายมันมาติดไว้แล้วมัน <coughs> บิด มันบิด <coughs> บางคนเพิ่นก็ว่าขอบดีกว่าม้วน เพิ่นว่า <laughs> ก็แล้วแต่ผู้มักเด้อพี่น้อง ผู้มักขอบก็ขอบ แต่ว่าของเฮานี่ กว่ามันสิได้ขอบนี่ก็ ไม้ตอกมันบ่ถึง ตอกมันบ่ถึงก็เลยตอกส้างมันสั้น มันตอนเฮาสานพุ้นละ มันเอาเข้าบ่ทันจั่งซี้นะ บางเทื่อก็ตอกสั้นแล้วไปเฮ็ดก้นกว้างโพด เฮ็ดก้นกว้างหลายมันก็ ก้นกว้างมันก็หน่วยใหญ่ออก ตอกมันก็บ่ถึงซี้ เชือกก็ของพี่น้อง เชือกมันยาว คันบ่เอายาวก็ย้านมันบ่ถึง เลยเอายาวไว้ พอเอายาวไว้ก็เป็นคุ้งคังจั่งใดบุบัดนี้ ตัดออก ตอกมันฟู ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนพี่น้อง เดี๋ยวก็ฝน เดี๋ยวก็แดด โอ้ย ร่างกายสุขภาพคนก็บ่ค่อยดี เทิงหนาวเทิงฝน ลางเทื่อ เทิงหนาวเทิงฝนเทิงร้อน เว้าพื้นขอบนี่แล้วแต่ผู้เพิ่นสิขอบห่างขอบถี่เด้อพี่น้อง <coughs> บางคนเพิ่นขอบเพิ่นก็ขอบห่างๆ เพีย ย้ายโยบสิพี้โยบสิพี้ บึดเดียวก็แล้ว แต่ว่ามันก็แล้วแต่ผู้สิเฮ็ด ผู้มักห่างก็เฮ็ดห่าง ผู้มักถี่ก็เฮ็ดถี่ แต่ว่าของเฮาถี่ไว้จักหน่อย นี่ล่ะวิธีขอบก็ดี วิธีถักด้ายก็ดี ถักด้ายเฮาก็แทงลงนี้ แทงจากทางนอกเข้าไปทางใน แล้วก็ดึง ดึงมา แทงจากทางนอกเข้าไปทางในแล้วด้ายมันเป็นจั่งซี้ เฮาก็มาสอดเข้านี้บัด เฮาก็สอดเข้านี้ แล้วสอดเข้าใต้ด้ายนะ แล้วก็ไล่เสือกมา เสือกอันนี้มันเป็นอยากนั่น มันบ่เหยียดดี มันก็เลยเฮ็ดให้คือสินั่นอยู่เลย <coughs> ดึงมา เวลาเฮาดึง เฮาดึงมาแล้วเฮาก็บิดคืน เฮาก็เกี่ยวคืนมาพี้ เกี่ยวคืนมา บัดนี้สอดทางในออกมา บัดนี้ สอดทางในออกมานี่ก็คือ นี่ละ สอดหม่องเก่านี่ละโลด เนี่ย สอดเข้าฮูเก่าเนี่ย เรียงกันออกมา สอดมาฮูเก่ามันนี่แหละ หาลางเทื่อผู้เพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นเฮ็ดบ่เป็น เพิ่นอยากเฮ็ดเป็น ยอมตั้งแต่ด้ายนี่ล่ะพี่น้อง มัน โอ้ย มันของ มันปวด มันจัง ดึงออกมา ปึ๊บ พอดึงออกมาแล้วบัดนี้ พอเฮาดึงฮัดแล้ว ฮัดมันเป็นซี้ละ เฮาก็มาตักเอาเส้นด้ายนี่บัดนี้ นี่ เส้นด้าย เส้นด้ายที่มันมาลองมา เฮาเอามาตัก ตักทางเทิงลงเด้อพี่น้อง เสียบทางเทิงลงไป แล้วก็มาดึง เสียบทางเทิงลงแล้วก็ดึง โอ้ย ด้ายยาว คันบ่เอายาวพัดบ่ถึง คันเฮาเอายาวก็พัดสิละ ของหน้าของหลังอยู่จั่งซี้ละ ดึงมา เอา เฮาดึงมา ตัวนี้เฮาดึงเข่งๆ ไว้เนี่ย ตัวนี้ ที่เฮาดึงออกมาเนี่ย เฮาดึงเข่งๆ ไว้ บัดนี้พอเฮาส่วนตัวนี้ปั๊บ แล้วเฮาก็มาตัก พี่น้อง นี่ ดึงมาจั่งซี้ปั๊บ หรือเฮาสิสอดเข้าจั่งซี้ก็ได้เด้อเนี่ยพี่น้อง สอดรัดเข้าจั่งซี้ก็ได้ แต่ว่ามันบ่อยากอยู่ มันบ่อยากแน่น เพราะฉะนั้นเฮามาตัก ตักทางเทิงมาจั่งซี้ ตักมาจั่งซี้ ตักเข้ามาหาเจ้าของ แล้วก็ดึง โอ้ย ด้ายก็ขอดขอด ดึงตัวนี้ ดึงตัวนี้ให้แน่น แล้วก็เฮาก็กดเชือกไว้ เอามือกดเชือกไว้ แล้วก็มาดึงตัวนี้นี่ กึ๊บ นี่ ดึงแบบนี้ กึ๊บ นี่ มันสิล็อกอยู่ทันที มันสิล็อกอยู่ทันที วิธีเฮ็ด บางคนเพิ่นก็สิบ่เข้าใจว่า เห็นแต่เฮ็ดหั้นบ่รู้ว่าเฮ็ดตักแบบใดไปแบบใด มันงง สำหรับผู้เพิ่นอยากเฮ็ดเป็น แล้วก็เฮ็ดบ่ทันเป็น แล้วอยากเฮ็ดเป็น เอามาเบิ่งอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งก็ พอเฮาดึงได้ตัวนี้แล้วก็ เฮาก็มาเสียบเข้าไป เสียบเข้าไปทางในนี่ เสียบจากด้านนอกเข้าไปด้านใน กึ๊บ เสียบก็ดึงออกมาพี้ ดึงมา ดึงมาปึ๊บ ดึงมานี่มันสิเหลือส้นอยู่จั่งซี้ มันสิเหลืออยู่จั่งซี้นี่ เฮาก็มาสอดเข้านี่คือเก่าหั่นล่ะ เฮาก็สอดเข้านี่ สอดเข้าหาเจ้าของ สอดจากทางหน้ามาหาเจ้าของ สอดมานี่ ปึ๊บ มานี่ นี่ เฮาก็ดึงรัดเข้าบัดนี้ เป็นแบบนี้ รัดเข้าปึ๊บ แล้วก็เกี่ยวคืน เกี่ยวคืนบัดนี้ เกี่ยวคืนบัดนี้ มาสอดฮูเก่านี่แหละนะ สอดออกมาฮูเก่า <coughs> แต่ว่าสอดทางในออกมาทางนอกบัดนี้ ปึ๊บ ออกมา สอดทางในออกมาทางนอก ปึ๊บ บัดนี้เฮามาตักเอา เฮามาตักเอาด้ายนี่บัดนี้ เฮามาตักเอาด้ายนี่ปึ๊บ ชึบ สิ ปึ๊บ มานี่ ดึง ดึงมา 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 นี่มันสิเป็นจั่งซี้นี่ เฮาดึงมาละ เฮาก็ดึงทางนี้ออกมา ให้มันเข่งๆ ไว้ แล้วเฮาก็มาตักทางนี้อีก เฮาสอดด้ายปั๊บเข้ามานี่ ในฮูนี่ สอดเข้ามาหาทางเจ้าของ ปึ๊บ นี่ มันสิล็อกทันทีบัดนี้พี่น้อง เวลาเฮาดึงปึ๊บ บัดนี้ นี่ ตึ๊บ มันสิล็อกเลย มันสิบ่แล่นคืนเลยบัดนี้ นี่ มันสิเป็นจั่งซี้ ล็อกไว้เรียบร้อย หวายที่เฮาเหลาใส่นี่กะ นี่ สามเส้น หวายที่เฮาเหลาใส่สามเส้น ปกติคันเฮาม้วนขวดครัวนี่ เฮาสิพับเส้นตอก เฮาสิพับเส้นตอกมาปิดตัวนี้นี่ เนี่ย มันสิเป็นร่องอยู่ มันสิเป็นร่องอยู่แบบนี้ มันสิเห็นส้นไม้ตอกซั่งตอกยั่งอยู่ แต่ว่าเฮาเอาเหลาหวายนี่มามอบปากมัน เหลาหวายมอบปากมันไป มาสอดต่อไปคือเก่า <coughs> ตักขึ้นมา ดึง หวายตัวนี้เฮาแปงเอาเด้อพี่น้องเด้อ เฮาพยายามจับแปงใส่ ให้มันเรียงกัน <coughs> คันเฮาบ่แปงเฮานั่นมันสิบ่เรียงกัน มันก็บ่งาม แล้วก็มาสอดคือเก่านี่แหละ สอดคือเก่าปึ๊บ ก็สอดตัวนี้มาเลย <coughs> มันสิรัดเข้าแบบนี้ ตอนนี้เราก็ขยับไปเรื่อยๆ หวายมันก็สิเลื่อนไล่กันไปเรื่อยๆ มันก็สิเลื่อนไปเลื่อนไป หวายก็ดี เพราะว่าเฮาเริ่มจากหม่องหวายสิจอดกันนี่ เฮาก็มาเริ่มถัดมานี่ คือกันกับอันม้วนกวดครัวน่ะ ตอนเฮาเริ่ม เวลาเฮาเฮ็ดไปสุดมันก็สิรัดเข้ารัดเข้าพอดี คลิปนี้อาจสิบ่ได้เอาให้พี่น้องเบิ่งจนจบ เพราะว่ามันใช้เวลาโดนอยู่ ใช้เวลาโดน <coughs> แต่ว่าตอนเฮ็ดนี่เฮาก็รายละเอียดก็ได้อธิบายให้พี่น้องเบิ่งพอสมควร หวังว่าพี่น้องคือสิเข้าใจ วิธีขอบปาก มันก็คือกันกับขอบ <coughs> กระบุง ขอบอันกระด้งกระเบียนนั่นล่ะพี่น้อง เฮ็ดคือกันนั่นล่ะ วิธีขอบมันก็ได้ ด้ายมันดึง มันหยัก มันอันนั้น ด้ายมันจ่อง เฮ็ดยาก นี่ ที่เฮาขอบมาแล้ว หวายมันก็สิเลื่อน เฮาฮัดมัน มันก็สิเลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อนไป เฮาก็มาตัดทางนี้ มันเหลือ มันสั้น มันยาว เดี๋ยวเฮาก็มา บัดมันจอด เฮาจั่งค่อยมาตัดถิ่ม <coughs> นี่คือวิธีขอบปากข้อง โดยบ่ได้ม้วน เพราะว่าตอกซั่งมันบ่ถึง ตอกซั่งมันสั้น เฮาก็เลยใช้วิธีขอบเอา แต่ว่าก็ขอบถี่ได้จักหน่อย บางคนมันก็ขอบห่างกว่านี้ ถี่ห่างนี่แล้วแต่เฮามักเลยพี่น้องเด้อ บ่สำคัญ คันถี่แหน่มันก็แน่นหนาดี แต่ว่าคันห่างแหน่มันก็บ่แน่นปานใด เอา สำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ซะก่อน คลิปต่อไปสิเป็นตอนใดก็ถ้าเบิ่งเอา มันสิยาวโพด คลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก็สวัสดีครับ